สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการดูดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีกันย์ค่ะ หรือชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ สามารถที่จะดูคลิปนี้ได้ พลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างและไม่ตรงบ้างค่ะ เพราะเป็นพลังงานของคนกลุ่มใหญ่นะคะ แต่ถ้าคุณอยากได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลย ก็แนะนำให้แอดไลน์ ไอ ดี เอ เจ เอ อาร์ เอ็น พี เอ ที ที ค่ะ อาจารย์แพทนะคะ เข้ามาค่ะ ที่ทิ้งไว้ตรง description นะคะเพื่อสอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัวก็จะเป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคนสามสถานะค่ะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่ก่อนตามด้วยคนคบคนคุยและปิดท้ายด้วยคนโสด ในช่วงเดือนกันยายนนี้ พลังงานความรักของคุณจะเป็นเช่นไร ชาวราศีกันย์เป็นชาวธาตุดินนะคะ มาดูว่าชาวธาตุดินราศีกันย์เรื่องราวความรักและพลังความรู้สึกของคุณนะคะในช่วงนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ สองเหรียญ Two of Coins ค่ะ Two of Pentacles Six of Swords ไพ่หกดาบ Ace of Wands Hangman อืม สภาวะของชาวราศีกันย์ในสถานะของคนที่มีคู่เนี่ย ดูจากพลังงานเหมือนเป็นพลังงานที่คุณยังยึดมั่นถือมั่นกับเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เดิมๆนะคะ ความสัมพันธ์ที่มี ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นคนยึดติดอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ เรื่องราวเก่าๆนะคะ แม้ว่าบางทีคุณได้เจอเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ ก็มันทำให้คุณเนี่ยรู้สึกคลายตัวได้ในช่วงระยะเวลาแป๊บเดียว พอหลังจากที่ผู้คนเหล่านั้นห่างหายไป คุณก็กลับมาจมปลักอยู่กับเรื่องราวเดิมๆ อะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกันย์ใน สถานะของคนที่มีคู่นะคะ ในด้านของเอ่อเรื่องราวต่างๆ ในด้านของการงานไม่น่าจะมีปัญหา แต่ในด้านของความรักบางทีมันโชว์ให้เห็นว่าคุณน่าจะไม่ค่อยมีความสดใส ไม่ค่อยมีความโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ น่าจะเป็นลักษณะของความรักที่พยายามที่จะยึดโยงกันไว้ แต่มันไม่ค่อยมีความหวานชื่นให้แก่กัน คุณอาจจะไปใส่ใจกับเรื่องของหน้าที่การงาน และบางทีก็ทิ้งร้างปัญหาไว้อย่างนั้น โดยที่ไม่ได้ไปแก้ไขนะคะ ซึ่งความมั่นคงในด้านของความรักมีอยู่ แต่มันขาดรสชาติ เออ ขาดรสชาติของชีวิต ขาดความหวานไปนิดนึงในเรื่องราวของความสัมพันธ์ มันก็เลยทำให้ ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยที่จะสดสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะมันยังมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้คุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าอีกนิดนึงมันก็จะดีละแต่มันก็ยังดีขึ้นไม่ได้ เนื่องจากราศีกันย์เป็นราศีธาตุดินด้วยนะแล้วก็ตัวเขาเองก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอารมณ์ไม่ค่อยแสดงความรู้สึกให้กับคนรักและคู่ครองได้รับทราบว่าลึกๆแล้วจริงๆคุณต้องการอะไรแต่คุณอยากจะให้คนรักและคู่ครองเข้าใจคุณโดยที่คุณไม่พยายามทำความเข้าใจเขา มันก็เลยเป็นอะไรที่มีความขัดแย้งกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะในช่วงประมาณ ใกล้ๆปลายเดือนน่าจะมีปัญหาหรือมีเรื่องน้อยอกน้อยใจกับคนรักและคู่ครองก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นเตือนให้ระมัดระวังบางทีคุณอาจจะแบบว่า น้อยใจกับคำพูดน้อยใจกับการกระทำของคนรักคู่ครองมันก็เลยทำให้คุณ เกิดการงอนกันหรือเกิดความรู้สึกอะไรที่มันไม่ค่อยดีในช่วงปลายปลายเดือนได้ก็นะคะเตือนให้พยายามอย่าไปคิดเยอะนะคิดมากไปก็จะทำให้คุณไม่มีความสุขเปล่าประโยชน์อ่ะมาดูพลังงานของคนรักเป็นเช่นไร ไพ่ Emperor ค่ะ The Tower หนึ่งเหรียญ Queen of Cups และ Ace of Pentacles ค่ะนะคะ อ่ะมองจากสถานการณ์ที่ สิ่งที่คุณคาดหวังอย่างเช่นความรู้สึก ใส่ใจซึ่งกันและกันความรู้สึกอ่อนโยนความรู้สึกโรแมนติกอะไรเงี้ย คุณอาจจะไม่ค่อยได้เจอเจอกับคนรักคู่ครองสักเท่าไหร่เพราะว่า ดูเหมือนว่าอารมณ์และความรู้สึกของเขาจะค่อนข้างไปโฟกัสเรื่องของเงินนะคะเรื่องของการปกครองการควบคุมการดูแลอะไรประมาณนั้นนะคะถ้าอยู่ในสถานะของคนที่เป็นครอบเป็นครัวกันแน่นอนบางทีเขาอาจจะเอาใจไปใส่ใจกับเรื่องของการเงินของครอบครัวใส่ใจกับเรื่องของบริวารนะคะความเป็นอยู่ของบุตรและบริวารมันก็เลยทำให้เขาไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่บางทีพูดคุยกับคุณนะคะส่วนใหญ่ก็จะพูดคุยกันถึงแต่เรื่องของเอ่อ การงานการเงินหรือทำยังไงให้มันมีรายได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้มันก็เลยขาดความรู้สึกแห่งการเอาใจใส่ซึ่งกันและกันไม่ได้รับรู้ถึงว่าชาวธาตุดินต้องการอะไรอยากได้ความโรแมนติกแบบไหนอยากจะไปท่องเที่ยวอยากจะไปพักผ่อนกันอย่างไรอะไรประมาณนี้เหมือนกับเขาข้ามช็อตนี้ไปเลยแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องของการหาเงินหาทองอย่างเดียวนะคะเนี่ยพลังงานของเขามันออกมาในเชิงลักษณะแบบนี้ทีนี้เรามาดูนะคะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะไพ่สองถ้วยค่ะ และ อัศวินถือถ้วย แฮงแมนยังปรากฏมาอีกนะ Princess of Wands และสุดท้ายไพ่เจ็ดดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์นี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะเข้าใจกันแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆนะคะ อารมณ์ดีใส่กันก็ในช่วงประมาณต้นเดือนนะคะ ช่วงอาทิตย์แรกๆ แต่พอหลังจากช่วงกลางเดือนไปแล้วน่าจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัด ทั้งตัวคุณหรือก็ทั้งคนรักคู่ครองด้วย อาจจะเป็นเรื่องของความอึดอัดจากบุคคลที่สามก็เป็นได้นะคะ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ ชาวราศีกันย์น่าจะมีความระแวงนะคะ ระแวงกับการที่คนรักคู่ครองอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการติดต่อกับบุคคลภายนอกหรือบุคคลที่สาม มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกระแวง เกิดความรู้สึกเหมือนกับสงสัยว่าเอ๊ะคนรักคู่ครองของคุณทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าคุณถูกมองข้ามความสำคัญ เรื่องเล็กน้อยทำไมไม่บอกกันอะไรประมาณเนี้ย บางทีอาจจะแอบไปส่องเฟซของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ อาจจะแอบไปส่องว่าเออเขาโพสต์อะไรคอมเมนต์อะไร แล้วก็เอาเก็บมาน้อยอกน้อยใจได้ง่าย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเป็นครอบเป็นครัวกันนะ ทางที่ดีนะ อย่าพยายามที่จะแบบเออเอาเรื่องประเด็นของสื่อโซเชียลเข้ามาเป็นประเด็นในความสัมพันธ์ เดี๋ยวมันจะทำให้เรื่องราวมันใหญ่โตบานปลายนะคะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่ Oracle จะให้คำแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ สิ่งใหม่ค่ะ ทุกอย่างดีขึ้น กล้าหาญ มั่นใจ เอกลักษณ์เฉพาะตัว อืม นะคะ ดูจากหน้าไพ่ไม่ได้มีอะไรแย่เลยนะ อืม ถ้าบางทีมีปัญหาอะไรนะคะ ขอให้คุณมีความกล้าที่จะถามกันอย่างตรงไปตรงมานะคะ มีความกล้าที่จะพูดเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งปรับเปลี่ยนนะคะ หรือบอกเรื่องราวทั้งหมด ไอ้ความกล้าตรงนี้แหละมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อย่าพยายามคิดเองเออเอง แล้วก็ตัดสินใจเอง โดยที่ไม่ถามอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หากคุณมีความมั่นอกมั่นใจ และมีความเชื่อมั่นในตนเอง และไม่มีความระแวง กับคนรักคู่ครอง ความรักมันก็จะไปได้ค่อนข้างดี ทุกอย่างก็จะไปได้อย่างดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนคุณจะเป็นคนขี้ระแวง เป็นคนสับสน เป็นคนที่เหมือนกับจะคอยจับผิดอยู่ตลอด ถ้าคุณตัดเรื่องประเด็นเหล่านี้ออกไป แล้วทำตัวเป็นคนใหม่นะ มีความมั่นอกมั่นใจ เวลามีปัญหาอะไรกล้าหาญที่จะถามนะคะ กล้าหาญที่จะพูดคุยเพื่อปรับความเข้าใจกัน มันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น จากความมั่นอกมั่นใจและจากความเป็นตัวของตัวคุณนั่นแหละ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มันราบรื่นได้นะคะ เพราะฉะนั้น ชาวราศีกันย์นะคะ เพราะฉะนั้นมีอะไรไม่เข้าใจอย่ามโนไปเอง ให้ถามไปแบบตรงไปตรงมา แล้วเรื่องราวทั้งหมดมันก็จะค่อยๆคลี่คลาย จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรในกอไผ่เลย บางทีคิดเองเออเอง แล้วตัดสินใจไปเอง วุ่นวายไปเองโดยที่ไม่ถามอีกฝ่ายหนึ่ง มันก็จะทำให้คุณมีความเครียดไปโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับ part ของคนคบคนคุยชาวราศีกันย์มาดูซิ ความรู้สึกของคุณพลังงานของคุณในช่วงเดือนนี้เป็นเช่นไรนะคะ หนึ่งดาบไพ่สิบเหรียญ Chariot ค่ะ Two of Swords และ King of Cups ค่ะ มันเป็นพลังงานที่ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ คุณจะมีความเด็ดเดี่ยวมีความเด็ดขาดมากในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ คุณคิดคุณมองถึงในเรื่องของผลประโยชน์การลงทุนอนาคตอะไรประมาณนี้ แล้วในด้านของความรักนะคะ คุณมองความสัมพันธ์นี้อย่างมีความมั่นคง นะคะ อยากจะคบหากันไปยาวๆอะไรประมาณนี้นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยการสื่อสารกันนะคะ ซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่หวานมากโรแมนติกมาก แต่บางทีก็ มี feeling นะคะ มี feeling ที่ ออกมาในความสัมพันธ์ อย่างเช่นการเอาอกเอาใจหรือการใส่ใจกันทางคำพูด ซึ่งจะมีโผล่ให้เห็นบ้างเล็กๆน้อยๆในสถานะของคนคบคนคุย พลังงานเขาอยู่ในเชิงที่ดีนะคะ เป็น แนวทางที่เขาเรียกได้ว่าอยากจะ keep relation ไปในระยะยาว อยากจะพูดคุย อยากจะสื่อสารกันนะคะ ลักษณะแบบนี้มันอาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลไม่ได้อยู่ใกล้นะคะ ถ้าอยู่ใกล้อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการมาพบปะเจอเจอกัน แต่ถ้าอยู่ไกลมันก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ต้องเจอเจอกันทาง ตัวหนังสือตัวอักษรอะไรประมาณนี้ มันมีระยะทางเข้ามาเป็นตัวแปรนะคะ มาดูซิว่าแล้วพลังงานของคนที่ชาวราศีกันย์คบและคุยอยู่เป็นเช่นไรนะคะ ไพ่สี่เหรียญค่ะ Strength Ace of Pentacles Two of Pentacles โอ้ และ The Empress ค่ะ โอ้ ก็พลังงานที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ อืม นะคะ ตัวของคนที่คุณคบ คนที่คุณคุยอยู่เนี่ย เขาก็มองถึงอนาคตนะ มองถึงความก้าวหน้า มองถึงความสัมพันธ์ที่เหมือนกับค่อยๆสานต่อกันไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ มีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันและกัน พลังงานนี้เป็นพลังงานที่คบกันคุยกัน แล้วมันเหมือนกับมีเรื่องให้คุย มีเรื่องให้ปรึกษา มีเรื่องให้แบบถกปัญหากันอะไรประมาณนี้ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้สิ่งที่ไม่ดีและสิ่งที่ดีของกันและกันไปทีละ step ทีละ step นะคะ ก็ถือว่ามันเป็นพลังงานแห่งความผูกพันที่เริ่มก่อตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้เดือนกันยายนจะเป็นเช่นไร ไพ่สองดาบค่ะ เก้าดาบ หกถ้วย หนึ่งดาบ และ Princess of Chalices นะคะ มีบ้างนะที่อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปะทะอารมณ์กันนะคะ มีบ้างที่คุณอาจจะมีความรู้สึกกังวล มีความรู้สึกเครียดในความสัมพันธ์ แต่มันก็ มีเหตุเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองที่จะเป็นปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกได้ในช่วงเดือนกันยายน แต่หลังจากช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการพูดคุยที่ดียิ่งขึ้นนะคะมีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกได้ว่ากลับมาหวานชื่นกันนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆ หรือความรู้สึกระแวงต่างๆ มันจะค่อยๆหมดไปนะคะ เหมือนกับเป็นการที่เขาเรียกว่ามาเริ่มต้นปรับตัวปรับใจและเริ่มต้นหวานกันใหม่อีกครั้งหนึ่งช่วงประมาณปลายปลายเดือน ชาวราศีกันย์นะคะ ในสถานะนี้ก็ถือว่าปัญหามีในช่วงต้นนะคะ การขัดแย้งกันจากอารมณ์และคำพูดต่างๆที่มันคอนฟลิกต์กันนะคะ แล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกที่สับสน พอหลังจากปลายเดือน เอ่อ กลางเดือนเป็นต้นไปแล้วทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะคะ อ่า นะคะ ความมีน้ำใจ ความกตัญญูรู้คุณ โอ้ เก็บซ่อนอารมณ์และความรู้สึก สร้างบุญ ไพ่ออกมาไม่ได้แย่นะ <laughs> เรื่องฝังใจออกมาไม่ได้แย่นะ ถ้าคุณจะมีปัญหากันเกี่ยวเนื่องกับหนึ่งเขาไม่มีเวลาให้คุณมากพอ เขาอาจจะใส่ใจกับผู้หลักผู้ใหญ่คนในบ้านในครอบครัวนะคะ บางทีเขาอาจจะใส่ใจกับเรื่องงานบุญงานกุศล หรือเขาอาจจะกำลังวุ่นวายหรือกำลังที่จะแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง หรือเรื่องราวบางอย่างที่มันฝังใจ บางทีมันก็เลยทำให้เขาต้องเก็บซ่อนอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ไม่สามารถที่จะพูดอะไรอย่างที่ใจเขาอยากจะพูดกับคุณได้ จนบางทีทำให้ ความสัมพันธ์นี้มันเกิดความรู้สึกลังเล เกิดความรู้สึกสับสนว่าเออระแวงว่าเขาอาจจะมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า แต่ดูจากไพ่แล้วไม่น่าจะมีอะไรแอบแฝง ก็จะมีแค่เวลาที่อาจจะมีให้ไม่ได้มากพอ และบางทีเขาอาจจะไปใส่ใจคนอื่นๆ อย่างเช่นผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัว หรือเป็นลักษณะของการไปแก้ไขปัญหาเรื่องเก่าๆอะไรบางอย่างที่มันยังฝังอยู่ใน จิตใจเขาอยู่เพื่อให้มันหมดไปนั้นในความสัมพันธ์ของคนคบคนคุยถือว่าพลังงานของคุณทั้งคู่ดี อยู่ที่ในเรื่องของการสื่อสารการมีปฏิสัมพันธ์กัน อย่าพยายามเอาเรื่องของคนอื่นเข้ามาเป็นประเด็นในการทะเลาะเบาะแว้งกัน เรื่องราวอะไรบางอย่างที่ฝังใจเขาปล่อยเขาเป็นฝ่ายแก้ไข ปล่อยเขาเป็นฝ่ายจัดการไปเอง แล้วทุกอย่างมันจะค่อยๆคลี่คลาย ถ้ามีเวลานะคะ ก็หมั่นไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน เพื่อจะ โน้มนำให้ความสัมพันธ์นี้มีความมั่นคงยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ มาถึง part ของคนโสดกันแล้วค่ะ มาดูว่าพลังงานของคนโสดเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญค่ะ Princess of Wands King of Pentacles Queen of Chalices ไพ่ Judgment ค่ะ ดูเหมือนว่าคนโสดชาวราศีกันย์นะคะ คุณยังอยู่ในสภาวะของการที่ได้พบปะเจอเจอกับผู้คนมากหน้าหลายตาในพีเรียดนี้นะคะ แต่ก็มันมีบางเรื่องบางอย่างที่มันคง ฝังแน่นอยู่ในความรู้สึกของคุณ อาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ ที่ยังมีผลมีอิทธิพลกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ในช่วงเดือนกันยายนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ติดต่อกับผู้คน ทั้งมีอายุมากอายุน้อยนะคะ มากมาย อาจจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานและในเรื่องของการเงินการลงทุนอะไรต่างๆนะคะ มีหลายคนที่คุณจะต้องโฟกัสนะคะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากจะโฟกัส แต่มันเหมือนยังติดค้างอยู่ในใจก็คือเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านเลยไปแล้ว หรือความสัมพันธ์ในอดีตนั่นเอง อาจจะเป็นรักเก่าที่ได้จบกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าใจยังไม่จบก็ยังคงคิดถึงอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนนี้จะมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรือเปล่านะคะ ไพ่ The Sun ค่ะ สี่เหรียญ แปดไม้เท้า King of Pentacles และ Two of Cups ดูแนวโน้มว่าน่าจะมีความสัมพันธ์ที่ดีเข้ามานะคะ เป็นความสัมพันธ์ของคนที่มีศักยภาพที่ดี หรือมีความสำเร็จในชีวิตอะไรบางอย่างนะคะ ดูแล้วอาจจะเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอายุมากหน่อยนะคะ เข้ามาโฟกัสคุณ เข้ามารู้สึกดีกับคุณนะคะ ไพ่สองถ้วยเป็นตัวบ่งชี้ ไพ่เดอะซันมาอย่างแบบค่อนข้างจะสง่างามมาอย่างแบบแสงสาดส่องเป็นออร่าเลยก็ว่าได้นะคะ และความสัมพันธ์นี้เขาก็คาดหวังถึงในเรื่องของการคบหาการพูดคุยกัน หรือการทำความรู้จักกันให้มากขึ้น มันมีความเติบโตที่อยู่ในความรู้สึกของเขา ว่าอยากจะเติบโต อยากจะพูดคุย อยากจะสอบเอ่ออยากจะแบบศึกษากันและกันให้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์นี้ไพ่เดอะซันซ้อนเลยนะคะอืมอัศวินถือไม้เท้าค่ะ โอ้ ห้าถ้วย เจ็ดถ้วย ไพ่เดวิล อืม นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ถามว่าแนวโน้มมันจะเป็นเช่นไร สดใสในตอนต้น มีความรู้สึกมีแรงกระตุ้นนะคะ แต่แล้วมันอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการห่างกัน ไอ้ที่การห่างกันเนี่ยมองดูแล้วน่าจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาในความสัมพันธ์ อาจจะมีตัวเลือกบางอย่างเข้ามาก็ได้ หรืออาจจะมีใครบางคนที่เขาเรียกว่า มี มี มีความ เขาเรียกว่ามีชาร์มมิ่งหรือมี มีความน่าสนใจอะไรประมาณนี้ที่เข้ามาเป็นคู่แข่งเข้ามาเป็นตัวแทรกในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้นถ้าถามความรู้สึกของตัวเขาเองรู้สึกดีกับคุณนะคะ โฟกัสที่คุณ แต่พอสักระยะหนึ่งแล้วคบหากันไปหรือดูใจกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ความรู้สึกของต่างฝ่ายต่างที่จะมีตัวเลือกใหม่ๆโผล่เข้ามา ซึ่งอาจจะเข้ามาทางคุณก็ได้ หรือจะเข้ามาทางอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะคะ เตือนให้ระมัดระวัง จะเกิดขึ้นช่วงไหนช่วงประมาณกลางเดือนเป็นต้นไป จะค่อยๆเห็นว่าเออมีใครเข้ามาเป็นตัวเลือกหรือเป็นมือที่สามในความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า แล้วคุณจะมีวิธีการจัดการกับพลังงานเหล่านั้นได้อย่างไร เดี๋ยวขอให้ไพ่ Oracle ให้คำแนะนำอีกทีหนึ่ง แต่อย่างน้อยความสัมพันธ์นี้สร้างความสุขให้แก่คุณอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ อืมนะคะ ไพ่บ่งชี้ว่านะคะ ในความสัมพันธ์ถ้าเพิ่งเริ่มต้นกันนะคะ อิสรภาพของกันและกันถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่าไปครอบงำ อย่าไปควบคุมนะคะ มันอิสรภาพจะทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความสุขในการดำเนินชีวิต และเปิดใจที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันไป ให้มีความมั่นใจในตัวเอง มั่นใจว่านะคะ คุณมีเสน่ห์มากพอที่จะไม่ไปตามระแวง ตามหึง ตามหวง หรือตามที่จะ ผลักไสเขาออกไปนะถึงแม้จะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาแต่คุณจะต้องทำตัวเป็นดอกไม้ที่สวยงามเพื่อดึงดูดเหล่าแมลงนั้นให้เข้ามาหาคุณอย่าทำตัวเป็นดอกไม้ที่ปล่อยกลิ่นฉุนออกไปจนกระทั่งเขาไม่ไหวจะต้องแบบห่างไกลไปจากคุณนะคะอิสรภาพคือสิ่งที่คุณควรที่จะมีให้แก่กันและกันอิสรภาพในความคิดการตัดสินใจและเปิดใจที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันแต่ให้คงความมั่นอกมั่นใจไว้นี่แหละจะเป็นเสน่ห์ที่จะดึงใจเขาให้หลุดออกมาจากตัวเลือกต่างๆที่โผล่เข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะโอเคหวังว่าความสัมพันธ์นี้จะ keep relationship หรือ keep in touch ต่อเนื่องกันไปได้อย่างยาวนานนะคะโอเคจบแล้วสำหรับคนโสดชาวราศีกันย์นะคะฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันพัฒจะนำมาลงให้เป็นประจำทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย